อะไรเลย มันมีแต่ความใสบริสุทธิ์นี้ ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีรูปร่าง มันไม่มีชื่อเรียกว่าอะไร จะเรียกมันว่าจักรวาลก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่จักรวาล มันคือทั้งหมดเลยอ่ะ เราคือทั้งหมดเลยอ่ะนะ และมันไม่มีพื้นที่ มันไม่มีกาลเวลาตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่มีเวลา เข้าใจไหม ในความใสบริสุทธิ์นี้มันไม่มีเวลา มันไม่มีระยะทาง มันไม่มีพื้นที่ มันไม่มีการอาศัยอยู่ในอะไรอะไรด้วย มันไม่ไปไม่มา มันไม่เกิดไม่ดับ มันไม่เกิด มันไม่ตาย มันไม่มีดี มันไม่มีชั่ว มันไม่มีถูก มันไม่มีผิด มันไม่มีจริง มันไม่มีปลอม มันไม่มีภาษามาพูดแบบนี้ มันมีแต่ความเพียวมาก บริสุทธิ์มาก ใสบริสุทธิ์ โอ้โห มันยิ่งใหญ่จริงๆนะ เนี่ยพวกเราคือธาตุตัวเนี้ย เมื่อพวกเราตื่นรู้อยู่ข้างใน สังเกต แค่สังเกตเห็นไอ้เสียงที่มันเนี่ยมันกระเพื่อมอยู่เนี่ย ไอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่เสียงนะ เห็นให้ได้ มันเป็นเพียงอะไรบางอย่างที่มันกระเพื่อมอยู่ในความใสๆ